มามัน มัน มันน่าจะตัด ตัด มาดูฝั่งนี้กัน ไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเลยนะครับ ลืมศาลตายาย นี่ครับศาลตายาย นี่ครับศาลตายาย อืม ไปเราไปดูข้างในกัน ที่หลอนอันดับ อันดับ อันดับสองของประเทศไทยก็ดูสะอาดสะอ้าน น่าจะมีคน มาบูรณะนะครับ น่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืน คือก็จะไม่มีคนเข้ามาละ ลองดูตรงนี้ดิ อ๋อ นี่ก็คือน่าจะเป็นป่ามั้ง ไปขึ้นไปข้างบน อ่ะ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
คือลงมาเข้าข้างหน้าดีกว่า อ่ะ ตรงนี้น่าจะขึ้นตรงนี้มั้ง อ่ะ ธูปเทียนก็ไม่มี <laughs> ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันจะขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย สีน้ำเงินเห็นไหม ตัวเลขที่วิ่งอะ เห็นไหม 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 อันนี้มันได้อยู่แต่